ไม่มีเจ้าของคันเนาะ
ออกมานี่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 เร็วๆสายสมอออกมาเคลียร์ตรงนี้เลยไม่รู้ตาเขามัดสมอแบบไหนไม่รู้น่ะ
ไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ไปไป
เออเอาปลาขึ้นมาให้ได้นั่นเอง
เอ๊ะตะขอตะขออยู่นี่ตะขอตะขออยู่บน
เดี๋ยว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 
ตะขอตะขออยู่บนตะขออยู่บนไม่ไม่ตะขอตะขอเกียร์อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตะขออยู่บนตะขอใหญ่อยู่บน
เนี่ย เย้เย้
อยู่นี่อยู่หลังคาอยู่หลังคาสิ
โจนหลุดโจนตี
เอาอันนี้ไหมพ่อไหม
จะเกี่ยวอ่ะ
เฮ้ยระวังขอนะ
น้ำ น้ำ
มันถนัดซ้ายด้วยผมไม่ถนัด
เอา
คนลบมาเล่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเอานี่เคลียร์เคลียร์ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ขอเด็ก
เอาขึ้นเอาขึ้นก่อก่อขึ้นก่อขึ้นก่อขึ้นมันจะพัน
อ้าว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 
มามามา
พ่ออยากเกี่ยวอ่ะ
ใจเย็นๆไม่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 หนูเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
โอ้ย
ไปเล่นไปเล่น
เอานี่เก็บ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 อันนี้เก็บเก็บอันนี้ไม่นี่นี่เก็บ
ใครเกี่ยวมาผมเกี่ยวก็ได้
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอช่อน ไอช่อนเก็บสายเก็บสายเก็บสายขึ้น
มามาเก็บ
อุ้ยตัวอย่างใหญ่เลย
มาป๋าดิ เดี๋ยวผมเก็บเองเดี๋ยวผมเก็บเองป๋านี่ออกไปเอาเคลียร์ออกไปเคลียร์ออกไป ไอช่อนเข้าแล้ว ค่อยๆลูกค่อย
ใจเย็นใจเย็นเลย
เล่นไปเลย
ๆเออมันขึ้นมาแล้วตัวเบ้อเร่อเลย
ช้าช่างมันช้าช่างมันช้าช่างมัน
เรียน
เออเคลียร์ให้หมดเลยเคลียร์ให้หมดเลยใจเย็นลูก
มันถนัดซ้ายไอ้มันเล่นซ้ายเราไม่ถนัดอ่ะ
มันได้หมดซ้ายขวามันได้หมด
ใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็น
เออผม เล่นอะไรได้อะ
ไอช่อนไอช่อนไอช่อน
ชั่วโมงสองชั่วโมงช่างมัน
เออพยายามเล่นเอาลูก ตัดสินใจเอาเองอย่าให้มันเข้ากองนะ
ระวังระวัง
เฮ้ย
รอดได้รอดรอดได้รอดรอด
ซีอินซี
ฮะ
อินซี
อีซีเหรอ
เออเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เก๋าเหรอเอ้ยไม่ใช่ไอระวังหัวเรือลูกหัวเรือ
โอ้ยซีตัวอย่างใหญ่เลย
ฮะ
โอ
สีโทนนี่สี
้ย
โอ้
โทนเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
ถ่ายถ่ายพ่อ
อ้ ยโอ้ยซีมายังไงวะ
น้ำ
โอ้ยมายังไงเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
โคตรจริง
โอ้ยมายังไงเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยดูไอ้ช่อน
แม่งไม่
ตัวมันใหญ่อ่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ดูข้างล่างโอ้โหตัวอย่างขาวเลย
เฮ้ยถือถือถือ
ปอดิโด
วันลบถือถือ
กินเบ็ดผมนี่ไม่ไม่รอดเลย
มา เย้
โอ้ย เอาจนได้
ถ่ายรูป
แท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กแท็กลูกชายหน่อยแท็กลูกชายหน่อย
อ่าเนี่ย โอ้ย
ความสุขความสุขความสุข
ถือปลาถือปลา
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
น้ำ
อ่ะ
ปลา
เดี๋ยว
อย่าอย่าอย่าใช้ผ้าลูกใช้ผ้า
อ่าครีมครีม
อ่ะเอาผ้าร้อยเหงือก
โอ้ยกไม่ไหวหรอกเดี๋ยวเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่
โอ้ยสี่โทน
ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีกนะที่เราได้นะ
ใหญ่กว่าเยอะ
หลงมาไงวะ
สิบกว่าโล
โอ้ยหนัก
โอ้ยเอาดีๆเลอะช่างมันโอ้
โอ้ย สิบกว่าโล
ย นี่
โอ้ยโอ้ย้
โอ ยคันของใครอารมณ์เหรอ
อ่า
เฮ้ย
โอ้ย
อืมแล้วไม่เจ้าของคัน ไปไหนเจ้าของคันทำไมไม่เอา
เออแม่งไม่เล่นแล้ว ขวาด้วยไอ้ซ้ายกูไม่ถนัดส่งมาไม่แดกเลย
แล้วเป็นคนจับคันทำไม
เอ้า
ผิดผิดข้าง
เราลืมไปไงฮะ
ผิดข้าง
เออไปส่งมาที่ผายไม่แดก เล่นหน่อยเป็น
อุ้ยไม่เห็นหลังที่แรกนึกว่าไอ้ช่อนเนี่ยตัวเบลอเลย
เออ
เห็นหลังดำๆมา
เออ
ได้ได้
พอไม้ใกล้เป็นอินทรีเฉยเลย
เอ้าไตให้เราถ่ายรวมไม่ได้โปรโมท เดี๋ยวขอมั่ง
เดี๋ยวขอยกสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมไหวไหม
โอ้โหไม่ไหว
โอ้ยปวดหลัง
เนี่ย
สุดยอดอุ้ยยาว
ไอโฟนมันเหมือนกันหมด
ไอ้นี่มีเมตรฝาเนี่ยป๋าน่ะ
แต่ไอโฟนใช้โทรไม่ได้
โอ้ดูดิ
ยาวเลย
โอ้เนี่ยเนี่ย
หัวถึงพื้นดูดิหางถึงนมอ่ะ
นี่ติดพื้นอย่างนี้แล้ว อ่าเนี่ย
หางราวนมอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยความสุขอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ
ยอดสุดยอด
งามจริงตัวนี้
โอ้ย
เอาเอาเดี๋ยว
สิบโล
เขาตกปลามาเราไม่เจอ
นะกด
สิบโลสบายๆเลย
เปิดหน้ากล้อง
โทนในโทนนะ
เจอตกปลาเราก็เห็นไม่ครั้งแรก
ป๋า
อ้าวเบ็ดออกก็เหรอ
เห็นนะ
วัน
ความสุขของเราครับ นี่โอ้
หนักชิบหายสิบโลได้นะ
ย
บอกส่งมาส่งมาหนูก็ส่งไปเลยเรื่องแล้ว
ก็ลืมไปไง
อยากจะเป็นพระเอกนั้น
เออ
ไม่ได้เป็นพระเอก
ไม่แดกเลย
บอกมันต้องเล่นเป็นสองสองซ้ายขวา
ไม่ต้องไม่จำเป็นหรอกครับ
ลูกชายผมมันมันได้ไงมันได้ไง
ไอ้นี่มันเก่ง
โอ้ยสุดยอดเลย
เล่นได้
กูยาวบื้นเลยถ่ายท่านี้ไม่ได้หรอก
แล้วคัน แล้วคันค่อยอ่ะ
ผมไม่รู้โยนมั่วเลย
ไปคือ
เฮ้ยมันเจ็ดแต่เก้าสิบแล้ว
สี่ สามสองหนึ่ง
โอ้ทำไมช้าจังคนอุ้ม
สวย
ตั้งไว้
กันหนัก
มันตั้งเวลาถ่าย
อ่านี่ก็ว่า
ตัวเองอ่ะ
โอ
โอ้ย
้ย
ทุกคน
ไม่หาตรงกลับไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
เล่นไปเลยเล่นเดี๋ยวติดพันอย่างนี้แล้วไม่ต้องไว้นั่นแล้ว
ทีหลังเป็นเป็นข้างขวานะ
โอเค
เดี๋ยวนะ
เสร็จกู
อ่า
แล้วข้างฝาก็มีแต่มันไม่กินทำไงอะครับ
อ่า
ไม่เมื่อกี้ถ้าลูกไม่ส่งให้ผมก็มาไม่ได้ไงเพราะมันวนมานี่แล้ว
เออ ไม่มาเพราะว่าห้องน้ำเรามาแบบนั้นก็ต้องแบบนั้น
เออมันวนมานี่แล้วไง
ด้วยปลาอะไรมันกินอ้อมนู่นอ่ะ
ใจหมดเลยง้อมาอย่าง
เออต้องส่งมาก่อน
เออ
นึกว่าเอาแล้ว
ปลาให้แบนให้แบนเห็นสันเออ
ก็คือ
เห็นด้านข้าง
ครับ
จริงไหมป๋าความ
สวยงาม
ครับ
สุขของเราก็คือได้ปลาแล้วมาถ่ายรูปใช่ไหมก็คือว่า
ใช่ ใช่
สำเร็จ
เราก็เหมือนกับว่าอะไรนะเราชนะเนาะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยไต
เออ
ชนะมัน
ชิดจัดให้ครับ
ในเกม
อืม
อ่าไตชิดจัดให้เป็นไงล่ะ
ขอบคุณครับ
ครั้งแรกที่ผม
ยังยัง
ได้เห็นเนี่ยที่ตกปลามา
เมื่อกี้เขาหัวเราะปลาเก๋า
สงครามยังไม่จบ
เมื่อกี้เขาหัวเราะปลา
เมื่อกี้
คืน
เก๋า
พอบอกหัวเราะ
นี้
ยังไม่เคยได้ใหญ่
ปลาเก๋า
ผมบอกเกมยังไม่จบ
ขนาดนี้หรอก
เรายังบอกเห็นเห็นเห็นรู้
สงครามยังไม่จบ
แต่เมื่อกี้ต้องความดีต้องยกเครดิตให้บ่าเขานาอ่าเขาดึงคันมาให้เรานะ
ใช่ใช่
เออไม่ส่งมาอดแดกแม่งอ้อมนี่
มันเรียกไอ้ตัวน่ะบอกว่าถ้ามัน
นี่แหละครับความสุขของของนักตกปลาครับคือ
มันติดซ่วงนะ ไอ้ผมเห็นแล้วผมเห็นของแล้ว
ทั้งทีมทั้งทีมครับร่วมได้ได้เสียด้วยกัน
ทุกอย่าง ไอ้ทุกอย่างเป็นทีม
เออเป็นทีมด้วยทีม
ร่วมมือ เป็นขึ้นมาได้
เออร่วมกัน
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวเป็นไม่วางเหยื่อก็อด
เออ
ไอ้นี่ไม่ฉวยส่งให้กูก็อดนะ
สรุปแล้วมันอยู่ที่พลังสามัคคีอ่าเมื่อกี้เห็นไหม
ถ้าผมมาถ้าผมไม่มาก็ไม่ได้ปลาตัวนี้
หญิงมาทำไมอ่ะ
ถ้าผมมาไม่ได้ปลาตัวนี้
กันนี่กันใหญ่
สวน
เมื่อกี้
ทิ้งเลย
แล้ว
เหยื่อมันยังเกี่ยวกับแกอยู่นี่เลยเมื่อกี้ เหยื่อเกี่ยวกับเดี๋ยวแกมาลบอ่ะเขาปล่อยลงไปแป๊บเดียวมันเล่นเลย
ใช่ เออก็ถึงบ้านยังเกี่ยวอยู่นี่อยู่เลย
ปล่อยไม้ปล่อยไม้
สองคนทิ้งคันแม่งเลยนะ
ก็วันลบจะบอกคุยกับวิทย์ว่าเมื่อกี้เอ้ยปล่อยอีซีปล่อย
ปล่อยไม้
เอาครับความสุข
ร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลอยใหม่เดี๋ยวลอยใหม่
เอา วางเบ็ดกันหมดเลยครับกินน้ำเลย
ต้องมาคู่มันต้องมาคู่กัน
โอเคเอา
ต้องมาคู่
เอาเกี่ยวปล่อยไหมปล่อยไหม
ปล่อยปล่อยไม้
ลอยไหม
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปไปล้างมันด้วยเนี่ย
อ่า
ไม่ได้เหนื่อยอัดปลาแล้วเหนื่อยตะโกน
ไตนี่แน่นอนไตที่พามาปลาใหญ่จริงๆครับ ของแท้
แน่นอนไตชิดแน่นอนครับ
โอ้ย
อ่าของแท้
โอ้ยยกใช่
โอ้ย
เป้าหมายสุดยอด
ไปที่หน้า